น่าเสียดาย น้ำฝนใสๆ เกาะกลุ่มกันมาเป็นน้ำบริสุทธิ์แล้ว ตกลงมา ตกลงมาสู่พื้น ก็มาปะปนกันกับของเน่าของเหม็นของขุ่นของมัว กลายเป็นน้ำเน่าน้ำเสีย แล้วก็มุ่งหน้าไหลลงสู่ที่ต่ำ ไหลลงแล้วก็บ่ได้สามัคคี ไปไผไปมัน นี่คือสัจธรรมสิ่งที่มีจริง ไหลกลับลงที่ต่ำคือเก่า กลายเป็นน้ำเน่าน้ำเสีย น้ำเอามาใช้บ่ได้ ใช้ประโยชน์บ่ได้ นี่ล่ะมันเป็นเรื่องที่น่าเศร้า บนโลกเฮานั้นเต็มไปด้วยน้ำจะท่วมโลกอยู่แล้ว แต่ว่าก็มีแต่น้ำที่มันสกปรกโสโครก ทั้งเน่าทั้งเหม็น ต้องได้ไปอาศัยน้ำขวดน้ำกลั่นที่เขากำหนดกฎเกณฑ์ไว้แล้ว ตั้งราคาไว้อย่างดี ต้องได้ซื้อน้ำกิน ทั้งๆที่น้ำก็บ่ได้อึด นี่ล่ะมันเป็นเรื่องที่อนาถใจ ย้อนหยังย้อนผลของกรรมของเวรไทเฮาเอง ที่บ่มีน้ำใจที่อันบริสุทธิ์ เพราะฉะนั้นฮอดวันพระวันศีลก็พากันหลั่งไหลเข้าวัดเข้าวา แต่ว่าบ่ฮู้จักคำว่าวัดหมายถึงอิหยัง บ่ฮู้จักคำว่าบุญหมายถึงอิหยัง บ่ฮู้จักคำว่าบารมีหมายถึงอิหยัง บ่ฮู้จักพระธรรมคำสอนหมายถึงอิหยัง บ่ฮู้จักพระธรรมพระวินัยหมายถึงอิหยัง บ่ฮู้จักพระอภิธรรมหมายถึงอิหยัง ที่พระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสรู้ไว้ นี่ล่ะน้ำมันถึงเน่า น้ำมันถึงเหม็น แล้วก็ไหลลงสู่ที่ต่ำ ลงทะเลคือเก่า ผมก็เป็นคือกันที่ผมเว้านี่ ตั้งแต่ผมบ่ทันเข้าใจความจริง บ่ทันเข้าใจคำสอนของพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็หลั่งไหลเอาเงินไปให้อลัชชีผู้บ่ละอายแก่บาป ต่างคนก็ต่างยินดีถือเงินถือทอง เฮ็ดต้นเงินต้นทองกันไป แห่แหนกันไป เอาไปให้เขา เขาก็ยินดีรับ ยินดีทั้งบ้านทั้งเมือง ความจริงนั้นคำสอนของพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น ให้ละจากความเห็นผิด ให้ละจากกิเลส ให้ละจากโมหะโทสะ ความยินดีต้องการ ให้ละจากตัวจากตน บ่ได้ให้ติดของต้องการ มันกลับกันกับยุคนี้สมัยนี้ น้ำจิตน้ำใจของคนนั้นบ่มีความบริสุทธิ์เลย มีแต่ความอยากได้ ไปวัดนั่นบ่แม่นอยากได้หยังอยากได้บุญ คำว่าอยากมันเป็นกิเลสครับ มันเป็นโลภะ โลภะเขามาเกิดร่วมด้วย บุญนั่นจะเกิดบ่ได้กับโลภะครับ บุญนั่นต้องอาศัยบารมีจึงจะเกิดได้ บารมีก็เกิดบ่ได้ถ้าบ่มีความบริสุทธิ์ ถ้ายังมีโลภะอยู่นั่นเขาเกิดนำบ่ได้ครับ บารมีนั่นก็เป็นธรรมะบ่แม่นเฮาครับ ผมเว้านี่ก็บ่ก็บ่แม่นผมเสียงนี่ก็เป็นเสียงบ่แม่นเสียงผมครับ เป็นเสียงเสียงมีจริงครับ ฟ้าฮ้องนั่นก็คือเสียงก็มีจริง น้ำไหลนี่ก็ยังมีเสียงครับ นี่คือเสียงมีจริง มันบ่แม่นเฮาจักอย่างครับ เพราะฉะนั้นเฮาบ่ได้เข้าใจคำสอนที่พระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ตรัสรู้ความจริงเลย ตะข่ายสีเขียวนี่ครับ ที่เฮาเอิ้นว่าลีนี่ มันเป็นกับดัก มันเป็นกับดักผู้อ่าบ่ฮู้ผิดฮู้ถูกบ่ฮู้จักอิหยังครับ เป็นปลาซิวปลาสร้อยปลาน้อยๆนี่หลั่งไหลลงนำน้ำครับ น้ำไหลก็หลั่งลงนำผลสุดท้ายก็ไปติดกับ ติดกับติดอวนเขาถูกเขาเอาไปเฮ็ดปลาแดกปลาเดือแช่ไว้กินตลอดไปครับไผกินครับ ความมืดกินครับเฮาก็เป็นของดอง ของดองอยู่บ่จบบ่สิ้นครับ นี่ล่ะบ่ได้ผุดได้เกิด มันมีคำทำนายไว้มาโดนแล้วครับ จะเหลืออยู่สามร่มโพธิ์สี หลายคนก็สิเคยได้ยินเนาะคำนี้แต่กี้ผมก็บ่ฮู้ครับ มันเป็นปริศนาธรรมบาดในความจริงนั่น ผมก็ได้ไขปริศนาธรรมตัวนี้ก็เลยอยากมาเว้าสู่พี่น้องฟัง เทื่อผู้มีผู้สนใจอยากจะฟัง จริงบ่จริงก็ให้ตึกตองมึงเอาคำว่าจะเหลืออยู่นั่นหมายถึงผู้อยู่ ผู้อยู่ผู้บ่ได้ไปผุดไปเกิด จะเหลืออยู่สามร่มโพธิ์สีนั่นเหลืออยู่หมายถึงผู้อยู่ผู้ผู้อ่าฝันข้างล่างจมดิน ตายแล้วตายอีกอยู่นี่ เที่ยวตายเที่ยวเกิดอยู่นี่หมายถึงผู้นั่นละ สามห่มหมายถึงผู้มืดมน ผู้บ่มีแสงสว่าง ก็ไปทางสว่างบ่ได้ เป็นทิศตะวันตกอยู่เสมอ จะเดินไปตามทิศตะวันตกอยู่เสมอ เข้าหาความมืดอยู่เสมอ นั่นละห่มหมายถึงความมืด โพหมายถึงภัยพิบัติ ภัยพิบัติต่างๆ จะโถมเข้ามา โพนั่นหมายถึงภัยพิบัติ สีนั่นหมายถึงกัมมันรังสีของนิวเคลียร์ จะมาทำลายล้างโลก นั่นล่ะครับ ผู้ใดอยากจะเห็นก็ต้องท่าเบิ่ง แต่ว่าถ้าสังเกตให้ดีครับ นิวเคลียร์นั่นฆ่ากันคู่มื้อนี่บ่แม่นหยังครับ นั่นล่ะคือนิวเคลียร์ก็ตายไปนำคู่มื้อครับ สงครามก็เกิดขึ้นแล้ว ร่างก็จมดินเอาไปทับไปถมเอาไปฝังกันคู่มื้อ นั่นล่ะครับคำทำนายไว้ก็มีก็ถ้าผมสังเกตเบิ่งนั้นมันก็เป็นจริงมาเห็นแล้วครับ แต่ว่าพี่น้องสิสังเกตบ่อ่ะคลิปนี้ขอเสนอนำพี่น้องส่ำนี้สวัสดี